สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันค่ะ กับอู่หลานกำนันสุดเนาะ พร้อมรถหล่อๆคันนี้เลยค่ะ ส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะคะ วันอาทิตย์ค่ะ วันที่ 15ฤกษ์ดีของลูกค้านะคะ ปลายทางของคันนี้เจอกันได้จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อำเภอราศีสไลยค่ะ ลูกค้าเก่าเราเองเนาะก็แนะนำญาติพี่น้องนะคะ มาออกรถไปไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าใช้ดีบอกต่อเนาะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณไปยัง ลูกค้าเก่านะคะ ที่แนะนำญาติพี่น้องมา แล้วก็ขอบพระคุณทั้งลูกค้าใหม่นะคะ ที่ให้ความเชื่อใจไว้วางใจเนาะมาสั่งจองนะคะ สเปคตามลูกค้าต้องการ แล้วก็สไตล์ของการตกแต่ง ตามที่ลูกค้าอยากได้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆค่ะ สวยสไตล์แบบ สไตล์หยุ่น ทรงแบบ ที่เขากำลังฮิตเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะ ทรงหยุ่นนะคะนี่ แนวคลีนค่ะ สวยสะอาดตาไม่เยอะนะคะ ไม่แต่งเยอะเน้นแบบ กำลังสวยพอประมาณดูแล้วแบบเรียบหรู ของแท้เลยนะคะนี่สวยมากๆเลย ก็เอาใจลูกค้าที่ ชอบสไตล์นี้นะคะ ทรงหยุ่นมีแก๊ปดำนะคะ ด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่แบบเป็นหมวกเลสเนาะเพราะว่าจะเจาะไปที่ หัวเก๋งรถของลูกค้านะคะ อันนี้ไม่ได้เจาะเนาะ ใส่แก๊ปดำด้านบน นี่ค่ะ กันแดดได้เหมือนกันสวยนะคะ ฟิล์มกรองแสงคันนี้ลูกค้าขอเป็นประหลอดค่ะ ก็ตัดกันกับสีตัวรถนะคะคันนี้เป็นสีบรอนมุกนะคะ บรอนมุกเนาะพอดีวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ลูกค้าไม่มีแดดออกเลยนะคะ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ทั้งวัน แต่ว่าก็ไม่สามารถมาบดบัง ความสวย ของ ตัวรถได้เลยนะคะ นี่สวยมากๆค่ะ แปลงโฉมหน้าคันนี้เป็น โดมิเนเตอร์นะคะ พร้อม กันชนนะคะ เป็นกันชนโดไฟโดแต่ว่าลูกค้าขอแบบสไตล์เรียบเลยเนาะไม่ต้องย้ำหมุดยื่นนะคะ สไตล์กันชนเดิมของโดสวยมากๆค่ะลูกค้าสวยมากนะคะ เพราะว่า มันช่างเข้ากันเนาะ ดูแล้วแบบคลีนสะอาดตาสวยสุดๆไปเลย นี่ทั้งสีตัวรถทั้งสไตล์ของการตกแต่งนะคะ สวยมากคลีนสุดๆไปเลย ดูความฉ่ำความสวยของสีนะคะ ได้เลยเนาะ อู่สีของเราเอง ทุกขั้นตอนเหมือนที่แม่ค้ารีวิวไปนะคะ เราเน้นงานให้ทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกชุดแต่งนะคะ อะไหล่แต่งทุกชิ้นเราเน้นให้นะคะ นี่อันนี้ขนาดฝนตกเนาะช่างไปล้างด้านหน้านะคะ เปียกฝนเข้ามาเนาะกำลัง ไล่เช็ด คราบน้ำ นี่ค่ะดูได้เนาะความฉ่ำความแบบ หนานะคะ บอกเลยว่าหนามากๆงาน ทุกชิ้นนะคะนี่ งานดีนะคะคุณภาพมาตรฐาน นี่ให้ชมเลยเห็นไหมคะเอามือลูบคราบน้ำออก นี่ถ้าลูกค้าอยากให้สวยใสแบบนี้ไปนานนะคะเวลาเราล้างทำความสะอาดก็สามารถใช้พวกน้ำยาเช็ดกระจกหรือน้ำยาที่เช็ดพวกโครเมียมนะคะเช็ดได้เลยก็จะใสสวยแบบนี้ไปแบบได้นานเลยคู่กับรถของลูกค้านะคะ นี่เพราะว่าเราใส่ใจทุกขั้นตอน นี่ดูตัวปังตอได้เลยนะคะ ใสมากสวยมากนะคะ งานหนาสุดๆเลย นี่ตัดกันกับสีตัวรถนะคะฉ่ำแบบโอ้โหสวยมาก สเปคกระบะของคันนี้ความยาวนะคะ3.60 เมตรรวมท้ายเป็นสเปคมาตรฐานอู่เลย เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ช่างนะคะไล่เก็บรายละเอียดขออนุญาตรีวิวก่อนเนาะเดี๋ยวจะค่ำนะคะเดี๋ยวจะมองไม่เห็นความสวยเหลือไม้นะคะที่ยังไม่ได้พ่นเก็บเนาะไม้เพิ่งมาส่งนะคะ ได้ใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยกระทะค่ะคันนี้ลูกค้าขอเป็นกระทะชุบโครเมียม เป็นยาง825ขอบ16นะคะกระทะมีคิ้วค่ะดุมล้อพ่นเป็นสีดำนะคะเน้นคุมโทนโหดสวยดุดันนะคะแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย2ลูกเลยกรองดักน้ำใสให้ทุกคันนะคะ กันเคลื่อนนี่ค่ะเรามีให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะช่างยังไม่ได้เช็ดคราบน้ำนะคะนี่ยังเป็นคราบน้ำอยู่เลยฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ แหนบค่ะเสริมเพิ่มให้ทุกคันเลย ลูกค้ารับรถไปเนาะ ใช้งานได้เลยนะคะไปบรรทุกดินได้เลย เสริมเพิ่มให้เรียบร้อยทั้งหน้าทั้งหลัง เราก็จะเสริมเพิ่มให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ แบนตัดรองคัสซีของเราเป็นตัวหนาเลย15 มิลค่ะ ก่อนที่ช่าง เขาจะวางตัวแบนตัดแล้วก็ตัวคัสซีเทียมนะคะประกบกันเนาะก่อนที่จะวางทาบลงไป ที่บนคัสซีรถเห็นไหมคะก็จะมีรอยเชื่อม เนี่ยค่ะรอยเชื่อมติดเลย เนาะช่างเขาก็จะเอาพู่กันนะคะทาสีดำนะคะกันสนิมไว้ให้เรียบร้อยเลยช่างกระบะเนาะเขาก็จะทาไว้ให้ก่อนที่จะประกบนะคะเรียบร้อยไปถึงอู่สีช่างสีก็นะคะล้างทำความสะอาดอีกรอบพ่นแบบนี้แหละค่ะนี่เหมือนที่ลูกค้าเห็นเนาะ แต่ว่าช่างสีไม่สามารถถอดออกมาเพื่อที่จะพ่นให้ทั่วถึงนะคะทุกจุดแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วดูงานได้นะคะลูกค้าเราใส่ใจให้ทุกขั้นตอนไม่ต้องกลัวนะคะว่าสนิม จะมาเร็วนะคะดูแลให้นะคะรถของท่านบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะคะนี่ช่างกำลังไล่เก็บรายละเอียดเนาะ อาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% ตอนนี้ก็ 99.99% นะคะเหลือเช็ดถูทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวมาพ่นดำเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตัวนี้นะคะกระบะนี่คือเป็น มาตรฐานอู่ก็คือยาว3.6 เมตร เสาสูง 85 ระแนง 2 ไม้ฝาข้างสูงอยู่ที่ 50 นะคะ ก็จะเป็นงานไม่มีลวดลายนะคะ ติดแผ่นเลสแบบนี้เลยเนาะนี่ก็ยังไม่ได้เช็ดนะคะ เป็นคราบน้ำอยู่สวยๆ ดูงานได้นะคะ เป็นกระจกเลยลูกค้า เน้นงานให้แน่นอนนะคะ ดูได้สวยมากๆค่ะ ก็ตัดกันกับสีตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์มุกนะคะ แล้วก็ ลูกค้าขอเป็นแลบลายสีเหลืองสี น้ำเงินเนาะออกอมม่วงๆนะคะ ตามแบบที่ลูกค้าแจ้งมานะคะ ก็ไม่เรียบเกินไป แต่ก็มี เป็นเส้นตัดนะคะ ให้ดูแบบ มี layer ขึ้นมาเนาะ ก็จะดูไม่โล่งเกินไปค่ะ ส่วนฝาท้าย นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นลาย3ช่อง ตามแบบที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ก็เน้นโทนนะคะ สีเหลืองลูกค้าบอก ขอเส้นฝาท้ายเป็นสีเหลืองให้แบบลายมันดูแบบเด่นแล้วก็แจ่มขึ้นมานะคะ เราก็จัดให้ค่ะ แล้วก็เล่นด้วยสี น้ำเงินนะคะ ไล่โทนเนาะสีดำสีแดงออกอมส้มนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสวยมากค่ะคันนี้ ลูกค้าเลือกได้ลงตัวมากๆเลยนะคะการ์ตูนด้านหลัง อันนี้ก็ลูกค้าเลือกมาเองนะคะ ตามแบบเลย จัดให้ได้นะคะ ทุกรูปแบบที่ท่านต้องการดูงานฝาท้ายได้ค่ะ มีเหล็กดามให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเดียวกันเลย 15 มิลหนามากๆนะคะ ดามให้เรียบร้อย ดูงานเชื่อมได้ค่ะ งานเชื่อม CO2 โชว์เกล็ดแบบนี้นะคะ นี่สวยๆเลย ดูได้เนาะด้านในเชื่อมให้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าบานพับจะหลุดง่ายนะคะ นี่ใช้งานได้เลย ดูงานจากทางอู่ของเรานะคะ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าใช้งานกันแบบยาวๆเนี่ยค่ะไล่อัดจาระบีให้ทุกจุดเรียบร้อย ไปก็ใช้งานได้เลยนะคะ นี่ดูงานได้ องค์ประกอบหลักทั้งหมดนะคะ เป็น4มิล ย้ำเลยนะคะ เป็น4มิลทั้งหมดเลย งานแข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ อันนี้ก็แฟนแม่ค้าติดเองนะคะ ดูงานได้เนาะ ดูงานได้นะคะ สวยๆเดี๋ยวให้ช่างเช็ดถูทำความสะอาดเก็บรายละเอียดนะคะ ดูงานได้เลย เราก็จะเน้นทำเองนะคะ ก็จะได้สวยถูกใจเนาะ เน้นทำเองเลยค่ะ โดยทีมช่างจากทางอู่ของเราเองเนาะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมี นี่เลยค่ะเหล็กค้ำดั้มระบบ safety ให้เรียบร้อย มีการเคลื่อนให้เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะนี่ช่างเขาย้ำหมุดยึดให้แบบนี้ เวลาเขาย่นช่วงล้อเข้ามานะคะ เปลี่ยนแผ่นซับด้านในเป็น6มิลนะคะ เป็น6มิลเนาะนี่ดูงานได้ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ งานดีคุณภาพมาตรฐานมาได้เลยค่ะ ที่อู่หลานกำนันสุดจัดให้คันนี้ก็จะเป็นกระบอกดั้ม4ตันแกนใหญ่นะคะ ลูกค้า4ตันแกนใหญ่ค่ะ ไล่อัดจาระบีให้เรียบร้อยทุกจุดค่ะ กระบอกช่วยตัวโช้คปากนกแก้วมีให้ทุกคันนะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆเนาะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดของการสร้างรถค่ะ บอกเลยว่าลูกค้าซื้อรถไปนะคะ ใช้งานได้แบบยาวๆ แล้วก็คุ้มค่านะคะ เกินคุ้มเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าเกินคุ้ม กับเงินที่ลูกค้าจ่ายนะคะ เพราะว่าทุกขั้นตอน เราดูแลเองค่ะ ในอู่ของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นงานย่นช่วงล้อนะคะ นี่คันนี้ก็จะเป็นของลูกค้าจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ 6HK ก็เป็น กระบะดำเกษตรนะคะ อุ้ย ครบมึงนี่อุ้ยตกใจหมด เราย่นช่วงล้อเองนะคะย่นช่วงล้อเสร็จก็ไปขึ้นกระบะดำขึ้นกระบะเสร็จก็ทำสีนะคะ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดเปลี่ยนยางเสริมแหนบ ทำท่อทุกอย่างนะคะ ดูแลเองทุกขั้นตอนค่ะ งานสวยๆคุณภาพมาตรฐาน ดูได้เลยนะคะ แม่ค้าอยากให้ลูกค้าดูที่ผลงานนะคะนี่ดูงานได้เลยว่าเราใส่ใจสวยงามขนาดไหนนะคะ แต่ละขั้นตอนที่เรามอบให้กับรถของท่านเนาะกรองอากาศเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งนอกในมีให้เรียบร้อยนะคะ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในค่ะ ชุดเบาะก็จะเป็น VIP สีฟ้านะคะ ตัวนี้ พื้นสีฟ้าได้ออก สีขาวนะคะ สวยมากๆก็จะมีปลอกหุ้มพวงมาลัยหุ้มเกียร์มือจับ มีให้ครบเซตเลย ที่พักเท้าก็มีให้นะคะนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวให้ช่างนะคะ ไล่ขัดเงาลงแว็กให้สวยงามเหมือนรถใหม่ป้ายแดงสโลแกนจากทางอู่หลานกำนันสุดของเรานะคะ อีกฝั่งค่ะนี่เป็นยังไงบ้างคะบอกเลยว่าสวยงามเหมือนรถใหม่ป้ายแดง เครื่องเล่นมีให้เรียบร้อยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆนี่บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน พิกัดอู่อยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ อู่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ สามารถแวะมาชมได้นะคะ มาดูผลงานก่อนได้นะคะ ยินดีมากๆเลย งานสเปคตามสั่งนะคะ นี่จัดให้ตามลูกค้าต้องการ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคาไม่แพงไม่แรงอย่างที่ลูกค้าคิดนะคะ เบาๆจับต้องได้ทุกคันค่ะ ขึ้นอยู่กับสเปคที่ลูกค้าต้องการเนาะอย่างคันนี้นะคะ JO7E เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ช่างยกหัวให้ดูเนาะ5 สูบ 210 แรงม้าเทอร์โบความเร็วค่ะ รุ่นยอดนิยมนะคะสำหรับ JO7E นี่สวยๆเลย สวยมากๆนะคะ ชมแบบเต็มๆคันได้เลยแม่ค้าต้องขออภัยเนาะพื้นที่อาจจะคับแคบไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกเลยให้ช่างขับเข้ามาด้านในนะคะ ตรงโกดัง จอดเช็ดถูทำความสะอาดนะคะ สวยมากๆคันนี้เอาใจคนรักสไตล์คลีนค่ะ บอกเลยว่าเห็นแล้วใจละลายแน่นอนนะคะ นี่โดนใจวัยรุ่นเลย งานดีคุณภาพมาตรฐานอู่หลานกำนันสุดนะคะ เบอร์โทร 086-3297855 อีกหนึ่งเบอร์นะคะ 098-1628084 ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย สนใจรุ่นไหนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ซื้อผ่านธกสตัดสดได้หมดเลย ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆเลยเนาะ ที่ให้ความเชื่อใจไว้วางใจค่ะ รับชมผลงานนะคะ ของอู่หลานกำนันสุดของเราเสมอมาจ้า